วันนี้เรามาศึกษาให้แตกฉานในเรื่องพลังงานฮวงจุ้ย ผมพูดได้เลยว่า ถ้าเรื่องนี้ท่านไม่ศึกษาดีๆ ท่านอาจจะหลงทางในวิชาฮวงจุ้ยไปตลอด เพราะซินแสหลาย ๆ ท่านมักจะใช้วิธีการทำแปลนฮวงจุ้ยบ้านแค่วงจรเดียว แล้วเกิดปัญหาต่างๆ มากมาย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อย ๆ นะครับ รูปที่ 1 ลักษณะบ้านหน้ากว้างหลังตื้น หรือหลังแคบ ที่ผมยกตัวอย่างมาในรูปนี้ คือแปลนชั้นที่ 1 ที่มีความกว้างบริเวณหน้าบ้านมากกว่าความลึกที่วัดไปด้านหลังบ้าน รูปที่ 2 แปลนชั้นที่ 2 ของบ้านหน้ากว้างหลังแคบที่ผมนำมายกตัวอย่าง ซึ่งบ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน รูปที่ 3 เมื่อท่านเชิญซินแสมาตรวจสอบฮวงจุ้ยที่บ้าน ถ้าท่านได้เจอซินแสที่พอมีพื้นฐานในเรื่องฮวงจุ้ยมาบ้าง ก็จะทำการวัดองศาตัวบ้าน และเขียนแปลนแบ่งบ้านของท่านออกเป็นทั้งหมด 8 ทิศทาง หรือบางท่านอาจจะเจอซินแสที่ใช้เลเซอร์วัดระยะความกว้าง ความยาวของตัวบ้าน แต่กลับเขียนแปลนฮวงจุ้ยแบบมั่วๆ โดยไม่ได้ถอดสเกลเพื่อเขียนแบบเลย ถ้าท่านโชคร้ายที่สุด ท่านจะเจอกับซินแสที่ลงจากรถมาแล้วเดินเข้าบ้านโดยไม่ได้วัดองศาใด ๆ เลย ไม่มีการเขียนแปลนบ้านใด ๆ พูดแต่เรื่องทิศเสือ ทิศมังกร แล้วเดินถือตลับเมตร วัดความสูงต่ำของพื้นห้องน้ำวัดความกว้างความยาวของทางเดินบ้าง หัวเตียงบ้าง หาข้อตำหนิต่างๆ สั่งทุบสั่งรื้อตามอำเภอใจ รูปที่ 4 เมื่อซินแสทำการแบ่งแปลนบ้านชั้นล่างของท่านเป็น 8 ทิศ แล้วก็เริ่มคำนวณตามหลักวิชา ซินแสบางท่านก็จะเอาดวงชะตาของทุกคนในบ้านมาเปรียบเทียบเพื่อหาตำแหน่งดี ตำแหน่งร้ายที่อยู่ภายในบ้าน แล้วกำหนดออกมาว่าส่วนไหนภายในบ้านเป็นส่วนที่ดี และเป็นส่วนที่ร้าย รูปที่ 5 ซินแสก็จะใช้แผนผังฮวงจุ้ยที่กำหนดตำแหน่งดี ตำแหน่งร้ายนำไปใช้กับแปลนฮวงจุ้ยชั้นที่ 2 ของบ้านท่าน โดยแบ่งเป็น 8 ทิศเหมือนดังชั้นที่ 1 เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่ท่านเตรียมตัวเผชิญได้เลยครับ เพราะตำแหน่งดีและตำแหน่งไม่ดี จะไปเกี่ยวโยงกับห้องนอนในแต่ละห้องที่มีผลต่อดวงชะตาของท่าน ตามที่ซินแสได้ทำนายทายทัก รูปที่ 6 เมื่อแบ่งผังฮวงจุ้ยเป็น 8 ทิศ และกำหนดตำแหน่งดีและไม่ดี ด้วยแปลนฮวงจุ้ยแปลนเดียว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซินแสก็จะกำหนดว่า ห้องนอนไหนที่สามารถใช้ได้ หรือใช้ไม่ได้ โดยเฉพาะเจ้าของบ้านหลังจากตรวจสอบดวงชะตาดูแล้ว จากรูปห้องนอน Master Bedroom และห้องนอนหลังบ้านสองห้องนี้ตกในตำแหน่งที่ไม่ส่งเสริมดวงชะตา หรือมีพลังงานไม่ดี ที่ท่านเจ้าของบ้านไม่สามารถนอนได้ รูปที่ 7 จากการใช้แปลนฮวงจุ้ยเพียงแผ่นเดียว มากำหนดตำแหน่งดีตำแหน่งร้ายของบ้านทั้งหลัง จึงทำให้บ้านหลังนี้ห้องนอนที่สามารถนอนแล้วส่งผลที่ดี เหลืออยู่เพียงห้องเดียวจากทั้งหมด 3 ห้อง คือห้องนอนเล็กที่อยู่โซนหน้าบ้าน ตามรูป รูปที่ 8 เรื่องต่อไปที่ท่านจะต้องเจอนอกจากการห้ามใช้ห้องนอนก็คือ ถ้าหากตำแหน่งห้องน้ำไปทับอยู่ในตำแหน่งที่ดี ที่ส่งเสริมดวงชะตา ท่านก็ไม่สามารถใช้ห้องน้ำนั้นได้ จากรูปท่านจะเห็นได้ว่าห้องน้ำในห้องนอนเล็กที่มีพลังงานดี เมื่อท่านเข้าไปใช้ห้องนอนนั้น ท่านก็ไม่สามารถใช้ห้องน้ำในนั้นได้ เพราะจะไปทับตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่าน รูปที่ 9 เมื่อท่านจะไปใช้ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ก็ไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่าตำแหน่งชักโครกดันไปทับอยู่ตำแหน่งที่ดีต่อดวงชะตาของท่านอีก รูปที่ 10 ห้องน้ำที่ท่านสามารถใช้ได้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนเล็กโซนหลังบ้าน เพียงห้องเดียวในชั้น 2 ของบ้านท่าน ซึ่งหมายความว่าบ้านหลังนี้ท่านสามารถนอนได้เพียง 1 ห้องนอน และใช้ได้เพียง 1 ห้องน้ำในบริเวณชั้น 2 ถ้าท่านเจอซินแสที่ใช้แปลนฮวงจุ้ยเพียงแปลนเดียว มากำหนดห้องนอนและตำแหน่งห้องน้ำที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่าน รูปที่ 11 ย้อนลงมาดูแปลนที่ชั้นล่าง ก็จะเห็นได้ว่าห้องน้ำชั้นล่าง สร้างทับอยู่ในตำแหน่งที่ดี ที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่าน รูปที่ 12 ซินแสก็จะสั่งห้ามท่านใช้ห้องน้ำห้องนี้โดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ดวงชะตาของท่านตกต่ำ โดยจะต้องรื้อสุขภัณฑ์ออกทั้งหมด แล้วปรับเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของ นั่นเท่ากับว่าบ้านของท่าน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ จะเหลือห้องนอนใช้ได้เพียง 1 ห้อง และห้องน้ำอีก 1 ห้องในชั้น 2 เท่านั้นครับ รูปที่ 13 เมื่อซินแสได้ตรวจสอบต่อไปอีก จึงพบว่าประตูหน้าบ้านของท่านไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี ท่านเตรียมพบกับหายนะครั้งยิ่งใหญ่ ที่ซินแสจะสั่งให้ท่านทุบและรื้อ โดยท่านจะต้องทำตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะประตูหน้าบ้านซินแสจะบอกว่าเป็นทางเข้าหลักของพลังงาน ที่กำหนดดวงชะตาของทุกๆคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ถ้าไม่ทุบแล้วเปลี่ยนตำแหน่งประตูก็ไม่มีทางรวย รูปที่ 14 ซินแสก็จะสั่งให้ท่านย้ายตำแหน่งประตูบ้าน ให้ไปอยู่ในช่องที่มีพลังงานที่ดีไหลเข้ามา โดยจะสลับกับตำแหน่งบันได เพราะว่าบันไดเดิมของท่านหันไปหลังบ้าน ซินแสก็จะบอกว่าเป็นบันไดย้อนทรัพย์ หรือถ้าหันไปหน้าบ้านก็จะกลายเป็นบันไดย้อนทรัพย์เช่นกัน แม้กระทั่งหันไปทางทิศตะวันตกก็จะทำให้ดวงตกต่ำ ท่านจะต้องหมุนบันไดหันไปทางด้านข้างของตัวบ้านเท่านั้น ถึงจะส่งเสริมดวงชะตาของท่านให้ดี ตามที่ซินแสวิเคราะห์บ้านของท่าน รูปที่ 15 ถ้าอยากให้บ้านนี้มีเงินเข้ามากๆ แล้วมีเงินเก็บ ท่านจะต้องต่อเติมด้านหลังบ้าน แล้วทำประตูเปิดออก เพื่อรับกับประตูที่เปิดเข้ามาภายในบ้าน และให้ต่อเติมพื้นด้านล่าง ให้ต่ำลงมาจากพื้นบ้านอีก 10 เซนติเมตร และให้ไปสร้างห้องน้ำไว้ในโซนหลังบ้าน หันประตูห้องน้ำไปด้านข้างของตัวบ้าน ก็จะทำให้มีเงินไหลเข้ามากักเก็บอยู่ในห้องน้ำตามที่ซินแสใช้หลักวิชาที่ร่ำเรียนมา จากที่ผมได้นำเสนอมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง จากประสบการณ์ที่ผมไปตรวจสอบฮวงจุ้ยหลาย ๆ ที่ และลูกศิษย์ได้เล่าให้ผมฟัง ผมจึงเห็นปัญหาหลักของวงการฮวงจุ้ย นั่นก็คือ การใช้แปลนหรือใช้ผังพลังงานเพียงผังเดียว แล้วมากำหนดทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านทั้งหลัง จึงทำให้หลาย ๆ ท่านต้องถูกสั่งทุบ สั่งรื้อ สั่งห้ามใช้ห้องต่างๆ ตามอำเภอใจ